สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่นุ๊กก็จะมาสุ่มแก๊งกระต่ายหมายฟันนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าไม่ได้มาสุ่มดิมาเหมาตู้เลยแล้วกันเหมาหมดตู้เลยทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันจะมาในรูปแบบไหนนะครับ รูปแบบกิจกรรมในการสุ่มก็จะมาในแบบรังผึ้งนะครับ ก็ไงอ่ะมันก็น่าจะสุ่มไม่ยากมั้งหรือว่าจะออกง่ายวะตอนนี้พี่นุก็มี สองแสนแปดหมื่นหกพัน เพชรนะครับ มาดูกันว่าจะหมดกี่พันเพชรนะพี่นุจะเหมาหมดทั้งหมดนี่เลยครับ ก็ใช้อยู่ประมาณ ห้าร้อย หกร้อย โทเค็นนี่แหละทุกคน มีแต่ชุดอยากได้งั้นเลย ก็ไปเหมาไว้ดีกว่าเพื่อเอาไว้ทำคลิปไปนะทุกคน ก็มันจะมีครั้งแรกลดอยู่นะครับ ก็ครั้งแรกก็สิบครั้งนะ ก็จะสุ่มทั้งหมดนั่นแหละ ครั้งแรกก็ไม่น่าออกอะครับ น่าจะออกแค่โทเค็นไปครับ สุ่มสิบครั้งกัน เจ็ดสิบห้า เพชรครั้งแรกอือหือ ครั้งแรกก็เกลือเลยมีแต่โทเค็น โทเค็นนี่แบบเยอะ ไม่ค่อยเยอะนะพี่นุว่าออกยากด้วย ชุดมันน่าจะออกง่ายกว่านะ เพราะชุดแบบมันเยอะกว่า ดูดิทุกคน แต่มันออกแต่รอบนอกอะไม่ออกรอบในเลยเห็นไหมโอ้โหโอเค พี่นุขออนุญาตสุ่มแบบยาวๆนะครับ ไปดูกันว่าจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับโอ้โห จะเกลืออะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ออกแต่โทเค็น ชุดไม่ออกเลย ทุกคนดูดิ เอาดู โทเค็นรัวๆครับ ออกจ้าออกเย็นไทยละโอ้โห ไม่ออกจริงอ่ะ ดูดิ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรออก โอ้โห ได้แล้วครับ หัวกระต่ายสีเหลือง ได้มาหัวหนึ่งแล้วก็ยังดี เฮ้ย อะไรออกอีกกางเกง ว้าว ได้กางเกงแล้ว ขอแบบครบเซตเลยได้ไหม โอ้โห มีอะไรอีกอะ อ๋อรองเท้ารองเท้ากระต่ายตอนนี้เราก็ขายแค่เสื้อดิทีเนี้ย โอ้โหแล้วโทเค็นเราเลยมาเยอะแล้วนะ พอยังทีนี้จะสุ่มให้เหลือสองแสนแปดหมื่นนะครับ โอเคสองแสนแปดหมื่นแล้วโอ้โหหมดไปเกือบหกพันเพชรเลยเหรอโอเคแลกให้หมดเลยครับ นี่มาเหมาไว้ครับเอาไว้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เหมาหมดไม่สนใคร เฮ้ยเหมาจ้าเหมาจ้าฉันขอเหมาจ้า แล้วก็เสื้อกระต่าย สวย โอเคครับเหมาหมดเป็นที่เรียบร้อยชุดนั้นเราน่าจะมีแล้วนะทุกคน โอเคไปดูกันสิ นี่คนละชุดกันปะวะ น่าจะคนละชุดนะหรือเปล่าใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคครับรวมๆพี่นุกก็หมดไปประมาณ หกพัน กว่าเพชรได้นะครับในการเหมาตู้รังผึ้งรอบนี้นะทุกคนก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุด้วยนะครับ